ฮัลโหล สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็หน้าบานนิดนึงนะคะ ก็เนื่องจากมา แต่งหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่า หลายๆคนก็ขอมาแล้วก็ไม่ได้ทำให้สักทีเนาะ ก็วันนี้ก็มาทำให้แล้วนะคะ ก็เป็นลุคที่แต่งบ่อยๆ แล้วก็แต่งประจำเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่ก็คือ แต่งหน้าแต่งแบบบางส่วนแล้วคือรองพื้นกับใส่บิ๊กอายแล้วนะคะ แล้วก็เขียนคิ้วแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็จะได้ไม่นานนะเนาะ ใช่แล้วก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็ <coughs> เดี๋ยวขอไร้ <coughs> ดังหน่อยนึงนะคะ เสียงแหบนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็พยายามฟังกันนิดนึงนะ ชึบชึบ ก็ ไร้ไปเลยนะจ๊ะ น่าจะซีดๆดูแลดูน่าตกใจนิดนึงก็ ขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะว่า เพิ่งลองรองพื้นลงแป้งเสร็จนะหน้าอาจจะเหมือน จูอ่อนนิดนึงนะ กระจกน่ารักไหม ไดโซ60 บาท ผม นะคะ ก็ <coughs> ต่อไปนะคะ เรามาแต่งตากันดีกว่านะคะ ก็ ตาที่จะใช้ทาก่อนอย่างแรกเลยนะ เดี๋ยวขอหาก่อนอยู่ไหนวะ อันนี้สีเทา โอเคไม่เป็นไรก็ ปัญชาจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันราคาถูกๆไม่เท่าไหร่ค่ะ ไม่กี่บาทนะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆไฮไลท์อะนะคะ แต่ว่า มันก็เอามาแต่งตาสวยเหมือนกันนะ เนี่ยนะคะ ใช่แล้วก็นิ้วเราเนี่ยแหละค่ะ ทาไปเลย ทั่วเปลือกตานะคะ <coughs> ทาหัวตานิดนึงนะคะ พี่อายอันนี้สีฟ้านะคะ เดี๋ยวต้องมีคนมาถามรุ่นแน่เลย จะบอกก่อนว่ารุ่นนี้จำไม่ได้นะ จำรุ่นไม่ได้ต้องขอโทษด้วย แล้วก็ใส่สีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลอะไรก็ได้ แต่ปัญชาเนี่ยใช้NYC ตัวเนี้ย ซึ่งข้างหน้ามันไปหมดแล้วเยินมาก นะคะ คัดเบ้าอะค่ะ ถ้าใครอยากให้ใช้ลึกๆก็ติดสติกเกอร์ตา2ชั้นเอานะคะ ก็ขัดให้เท่ากันสองข้างนะ วันนี้ก็จะไม่ได้แต่งแบบว่าเข้มอะไรมากมายนะคะ ก็แค่นี้นะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ตามใจชอบเลยนะ เปิ้ลเช้าใช้ไรฟอร์ดตัวนี้ กรีดเส้นบางๆนะคะ ก็ แล้วแต่ใครชอบอะแต่มันถ้าอยากให้เห็นสีตานะคะ ก็เลยกรีดแค่แบบบางๆพอ ข้างที่กรีดกับข้างที่ไม่กรีดก็จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้อัดจากกล้อง ZR 1500นะคะ เติมข้างล่าง เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ดัดขนตา ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าเลย คือปัญชาเลิกใช้ที่ดัดขนตามานานมากแล้วนะ เพิ่งกลับมาใช้ช่วงหลังๆอะ พอดัดแล้วรู้สึกว่าขนตามันร่วงอะ ไม่ใช่หรอก เหมือนแบบเราดัดไม่เป็นอะเนาะ มันก็เลยเหมือนแบบ ร่วงอะไรอย่างเงี้ย หลังๆมาก็เริ่มโอเคละ ปัดเป็นละ หนีไปแล้วก็โอเค แต่เปิ้ลทำเป็นคนที่แบบขนตาเยอะนะ แต่แบบดิ่งลงอะ เขาเรียกอะไรอะ ทิ่มลง แล้วแบบ คือถ้าติดขนตาปลอมอะ แล้วขนตาจริงอะ มันจะชอบทิ่มตาแล้วเคืองตามากเลย เวลาใส่บิ๊กอายมันก็จะลำบาก เกิดเป็นผู้หญิงนี้มันลำบากนะ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะนะ แล้วแต่ก่อนนะ ปัดขนตาใช่ปะ ขนตาล่างอะ ไอเนี่ยชอบทิ่มเข้าไปในดวงตา ใครเคยเป็นบ้าง คือแบบ เจ็บนะเว้ย น้ำตาไหลเลยอะ หลายๆคนถามมาว่า พี่บัญชาเป็นคนที่ไหนคะโอ้พี่เป็นคนทุกที่ค่ะ หลบตีนแป๊บ <laughs> นะคะ ก็ คุณแม่เป็นคนอีสานค่ะ คุณแม่เป็นคนอำนาจเจริญนะคะ อุบลนะคะ แล้วก็มีเชื้อเวียงจันทร์มีเชื้อลาวเวียงจันทร์ด้วยนะคะ ก็ เป็นลูกครึ่งครึ่งบกครึ่งน้ำหรือเปล่าเป็นพยูนเลย <laughs> นะคะ ก็ คุณพ่อเป็นคนเพชรบุรีนะคะอำเภอบ้านแหลม ใช่แล้วก็เป็นสาวเพชรบุรี หน้าหวานไหม <laughs> เมืองขนมหวานก็ต้องหน้าหวานนะ ไม่หรอกคือเป็นลูกแบบลูกครึ่งไงแต่ไม่ได้แบบครึ่งทางแบบ ฝรั่งอะไรหน้าตาอินเตอร์อะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ ก็ ถือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำ <laughs> นะคะ ก็ต่อไปก็ติดขนตาปลอมตามใจชอบเลยนะคะ จะเป็นเบอร์อะไรก็ได้แต่ว่าบัญชาใช้เป็นแบบเนี้ย อ้าวขนตาปลอมไปไหนวะ เนี่ย ไม่ใช่ เมื่อวานถอนเราไว้ไหนละ นี่ มันจะเป็นช่อๆแบบนี้นะคะขนตาก็เกระกรังนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ นะ เดี๋ยวขอจัดการระเบียบกับขนตานิดนึงนะ คือโต๊ะเครื่องแป้งไม่ค่อยเป็นระเบียบอะตั้งแต่กลับมาจากเชียงใหม่ยังไม่ได้จัดเลยอะ รกมากรกเวอร์นี่ถ้า pan ตอนนี้นี่จะ แบบรู้สึกว่าแบบเป็นผู้หญิงที่แบบอีนี่สกปรกมาก <laughs> นะคะ หลายคนตกใจรูปที่โพสต์ไป ที่เป็นรูปอดีตกับปัจจุบันอะนะ ก็ เอาง่ายๆขนาดตัวบัญชาเองยังตกใจเลยอะ ถ้าคนไม่ตกใจก็คงแปลกอะนะ คือ หลายคนก็แบบทักว่าพี่มันคือคนคนเดียวกันจริงๆหรออะไรเงี้ย <laughs> ไม่โกรธนะคือก็แบบ ไม่น้อยด้วยคือเพราะว่า เรารู้สึกว่าเรา มองกลับไปแล้วแบบฉันกล้าเนาะแบบหน้าตาแบบขนาดนั้นก็ยังไปออดิชั่นแบบช่อง3อะนะคงจะผ่านนะแกอะไรเงี้ย นะ ก็ตอนนั้นแบบ ห่างจาก Thailand Got Talent แค่ไม่กี่ปีนะที่ไปแข่งอะนะคะก็ ตอนที่เข้ารอบ Thailand ก็ รู้สึกห่างจากนั้นแค่ปีหนึ่งเองมั้งปีหนึ่งหรือปีครึ่งเนี่ยแหละ คือตอน Thailand Got Talent คืออาจจะเป็นเพราะว่า เราแบบกดดันตัวเองว่าเราต้องไปแข่งไงแบบแข่งกับผู้คนมากมายอะไรเงี้ยเราอ้วนแล้วอะเนาะเราก็แบบอยากแบบ รู้สึกว่าให้มันมีอะไรดีสักหน่อยนึงนะแบบอ้วนแล้วแบบ หน้าตาแบบ ไม่ค่อยโอเคก็แบบ ไม่ดีเนาะ เสียชื่อคนอ้วนหมดนะเนาะ เสียชื่อสาวอวบหมดเลยเพราะสาวอวบส่วนมากเขาก็จะน่ารักใช่ไหม เราก็ต้องตามคอนเซปต์ เดี๋ยวไม่ใช่แบบไปแบบ อวบอย่างเดียวอะไรอย่างงี้หน้าตาไม่ดี ไม่ได้นะคะ ถามว่า ทำอะไรกับใบหน้าบ้างทำแต่จมูกจริงๆนะอย่างอื่นไม่ได้ทำเลยจริงๆคือถ้าทำตาถามว่าใครเขาจะมานั่งติดสติกเกอร์ตาสองชั้นวะ ก็คือทำแค่อย่างเดียวอะ คือว่าจะทำอะไรเนี่ย บอกหมดนะไม่มีกักเพราะว่าเรื่องศัลยกรรมอะขนาดจมูกยังบอกเลยแล้วทำไมแบบอย่างอื่นจะต้องไม่บอกจริงปะ ใช่แล้ว ก็ติดลงไปนะคะ ใครที่ไม่ถนัดก็ใช้นงใช้แหนบไปนะ แต่พันชาก็ใช้อย่างนี้แล้วโอเคแล้ว ชึบชึบ ถามว่า ตอนที่ไป Thailand Got Talent เนี่ย ออกแนวมั่นมากเลยนะ คือไปเดี่ยวๆเลยอะเต้นคนเดียวเลย ไม่หาพวกหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะ คือแบบ คือรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คือบทจะไปก็ไปอะคือไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะคือเอาตรงๆไป Thailand Got Talent นะซ้อมแค่วันเดียวเองนะ แต่คือประเด็นคือเราก็แบบ แต่ก่อนก็คือซ้อมมาบ้างแล้วอะนะ คือแบบใจอะจะไปก็คือไปเลยอะ ที่เห็นในทีวีก็คือแบบ ซ้อมแค่วันเดียวจริงๆ แล้วก็ไปซ้อมก่อนขึ้นเวทีจริงอีกหน่อยนึง เพราะว่า ตอนที่ไปไม่ได้แบบตั้งใจว่าจะไปอะไรเงี้ยกลัวแบบเฮ้ยเห็นคนอื่นแบบ ไปกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ได้คาดหวังอะไรอะเนาะ แต่ก็ไปเป็นประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็ไม่กล้าไปอะไรเงี้ยหลายคนทักมาพี่บัญชากล้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาแบบอยากไปมากเลยนะแต่แบบไม่กล้าอะไรเงี้ยไปเถอะค่ะสนุกเจอเพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลย ชนะไม่ชนะเป็นไรหรอกชนะใจตัวเองก็พอแล้วอะ จริงๆนะคือแบบ ถ้าไปโดยหวังรางวัลนะหวังอะไรอย่างเงี้ยมันจะกดดันตัวเองมากเลยนะแล้วมันจะทำให้เราทำไม่ดีอะถ้าเราคิดว่าเราทำให้เต็มที่ทำไปเถอะ ถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ เราก็ไปแบบหาประสบการณ์หาเพื่อนใหม่ๆดีกว่าอยู่เฉยๆใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อะไรเงี้ย คิดแค่นั้นน่ะ มันไม่กดดันตัวเองดีอะถ้าเราสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราไปเพื่อแข่งขันอย่างเงี้ย ก็คือเราต้องรู้สึกเอ้ยเราต้องชนะนะเราจะต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยแล้วพอไม่ได้มามันก็จะเสียใจอะไรเงี้ยแต่คือ พอเป็นอย่างเงี้ยมันไม่เสียใจใช่ป่ะก็ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วอะ อ่ะ เปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวจะหาว่าเราสร้างกระแสอีกแบบ ก็แค่เคยแข่ง Thailand Got Talent อะไรอย่างเงี้ย จะหาว่าเราสร้างกระแสอีก ออกแนวเหวี่ยงไหม เออ จบจบจบมาเรื่องแต่งหน้ากันเลยดีกว่า หาแปรงแบบนี้ทำไมหาอะไรไม่ค่อยจะเจอเลยเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช้มือเลยแล้วกันนะ ขอโทษด้วยที่แต่งหน้าแบบ กากๆนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ ลิปสติกที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น ลิปแสงนะคะ เบอร์ 30นะคะ ปากแห้งแล้วก็ทาลิปไม่ค่อยสวยเลยอะ เนี่ย สุดท้ายก็ไม่พ้น Maybelline Matte 7อยู่ดี สีมันใกล้เคียงกันมากเลย พอเสร็จแล้วนะคะ ก็เติม สีส้มเข้าไปนะคะ ข้างในอะ เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับลุคที่แต่งประจำนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ มาแต่งหน้าให้ดูนะ ก็ ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย